เขตนี้ก็เป็นอ่าสระ โบกขรณีนะครับ เป็นสระที่นางได้สงสนาน อ่าเดี๋ยวเราจะไปโน่นนะครับไปดูรอบนอกดู อ่าที่
What's name?
เขตนี้ก็จะเป็น ที่วิหาร มีพระเจดีย์มีอะไร ก็ มีความ แล้วก็มีตรุง มีตรุง เป็นเครื่องปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย แล้วก็เขาให้ไม่ไม่ให้เล่น TikTok นะครับ no TikTok ครับก็กลัวว่าจะมา เล่นในสิ่งที่ไม่ สมควร ถือว่าเป็น ที่สำคัญ ด้านหน้าก็จะเป็นวัด ของ พระพุทธเจ้าเรียกว่า ศากยวงศ์ ศากยวงศ์ก็ แต่ก่อนก็รู้จักท่านดีนะหลวงพ่อแต่ท่านเสียไปแล้ว เสียไปแล้ว ก็มีทุกวันนี้ก็มีพระอยู่ครับ ดูแล ในเขตนี้ก็เป็น อ่าเป็นวัดเป็นเขต มรดก ที่เขาได้พัฒนาได้รักษาไว้
พระอาจารย์เรียนถาม
ว่า
นี่ใช่ไหมที่ที่ล้างเนื้อแล้วคือพระท่านพระโพธิสัตว์อ่ะ
อ่าใช่ใช่ครับ
เขาเขาบอกขอได้มีทางลงไหมอาจารย์
มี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 ทางลงครับ มีทางลง เออ เอามีก็เป็นบรรยากาศเรามาก็ถือว่า บรรยากาศดีสดสวย อากาศดีๆ แล้วก็มีตรุง หรือว่ามนตรา ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ไม่ให้เข้ามาใกล้ใกล้กาย ในบริเวณนี้ ตรงนี้จะมีบ่อน้ำนะครับแต่ก่อนผมไปตักบ่อยนะตรงเนี้ยฮะ
บันทึกเดินทางอายุหก
เออตรงนั้นนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์สวิตคนเดียว
เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์นะ
โอ้เก่งเนาะ
อายุหกสิบสี่
ศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ ตักบ่อย
ไม่เอาอะ
ท่านขี่จะนี่ไปสวิต
ขี่ขี่รถม้า
ก็เป็นสถานที่ร่มรื่น เราได้มา อากาศก็ เย็นสบาย
เขามีแผนในชีวิต
คนเฮาบ่ได้ออกมาเลย
ไม่เป็นไรครับพ่อ เราก็มาก่อนไม่เป็นไร ก็ก็ไม่รู้ก็ไม่เป็นไร อยู่ใน YouTube ก็ได้ <laughs> เป็นสถานที่ สวยงาม ต้นโพ นี่ก็หลายร้อยปีต้นโพนี้ เขาก็มาอธิษฐาน แต่ก่อนผมก็มาลอดนะครับ มาลอด ทุกวันนี้เขาไม่ให้ลอดนะครับ
อันแล้วตอนที่พระนางพิมพาจับอะตอนประสูติ
โอ้ยมันอยู่ในนู่น
ยังอยู่ไหม
พิมพาที่ไหนอีก สิริมหามายาไหมเหรอ
สิริมหามายา
เออคนละโคกกันละ
อ่าสิริมหามายาพระนางพิมพา สอง
พิมพาที่ไหน แม่ของพระพุทธเจ้าพิมพาเป็นภรรยาไหมเหรอ
อ่า
เออ
เป็นพระละเมีย
พระคุณเจ้าเป็นภรรยา เออนี่แหละพระคุณเจ้านี่แหละเนี่ยครับ
ผมไม่ได้ ขอได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้
เขาบอกให้ล้างอะไรพระอาจารย์ล้างล้าง
เออล้างสิ่งชั่วร้ายล้าง อะไรที่เป็น
ซึ่งเป็นสิ่งแบบประมง
สิ่งชั่วร้ายอัปมงคลทั้งหลายล้างได้
ล้างหน้าได้นะ
ได้ได้ได้นี่เป็นสระที่ เรียกว่า สระโบกขรณีที่นาง สิริมหามายาเทวีได้มาหลังจาก อสูติการโพธิสัตว์ ก็ได้มา สงสนานที่ตรงนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็น น้ำที่
หัวปลาตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย
สำคัญ ปลาก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับปลาเป็นตัวใหญ่ๆปลา เอาถือว่าเป็นส่วนสำคัญ ที่ ในเขต
พระนางยโสธรา
แล้วก็มี เสาอโศกนะครับเสาอโศกอยู่ นางสิริมหามายาเทวี
มหามายา
สิริมหายาเทวี ได้มาประสูติการต้นสาระก็อยู่ด้านใน แต่ตอนนี้เขาก็มันนั่นไปแล้วเขาก็สร้าง มายาเทวีวิหาร ค่อมไว้ที่รอยพระบาทจำลองที่เราเห็นนะครับก็ เขาก็ได้นั้นไว้อยู่ด้านใน แล้วก็ปักเสาอโศกไว้ เสาอโศกอันนั้นก็ เรา ไม่รู้ทีมงานเราปูเสือตรงไหนเนี่ย หน้าเสาโศกมั่งน่าจะเป็นเสาโศก อ่าไป น่าจะเป็นเสาโศกครับ อ่ามา อันนี้ก็เขตเขตอ่า เป็นเจดีย์เป็นอะไรนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเอ่อ ที่อยู่ของพระสงฆ์ครับ อันนั้นก็ ที่มายาเทวีหารก็จะมี อ่า ตาเรียกว่าตา สยามภูวนาถ สยามภูวนาถ หายหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย ก็เรามาแล้วก็ไม่เป็นไรทำไป น้ำใสแจ๋ว ครับ นี่ใครจะถ่ายรูปก็รีบถ่ายนะครับถ่ายตรงนี้นะครับจะได้เห็นทั้งเสาทั้ง มายาเทวีวิหาร เพราะว่าเดี๋ยวพระอาทิตย์จะลงก่อนอาจารย์ พาลูกศิษย์ถ่ายรูปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวพระอาทิตย์ลงมันจะ ถ่ายไม่ได้ นี่ก็เป็นเสาโศก เป็น ที่ปักไว้ เครื่องยืนยันว่าที่นี้เป็น ที่ สูติการ โพธิสัตว์